สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้ยาเหน็บช่องคลอดอย่างถูกวิธี
จัดทำโดย ร้านยารักษ์สุขภาพ จังหวัดเชียงราย และนักศึกษาเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยพายัพ
ยาเหน็บช่องคลอดคืออะไรนะ ยาเหน็บช่องคลอดเป็นยาใช้เฉพาะที่ และมักใช้สำหรับรักษาอาการตกขาวที่เป็นปัญหาบ่อยๆในผู้หญิง มีทั้งลักษณะเรียวรีและเป็นเม็ด
แล้ววิธีการใช้ยาเหน็บช่องคลอด มีวิธีการใช้ยังไงนะ ไปดูกันเลย ขั้นตอนการใช้ยาเหน็บช่องคลอด ขั้นตอนที่ 1 หากรู้สึกอยากปัสสาวะ ให้ปัสสาวะให้เรียบร้อยก่อน จากนั้นจึงเริ่มใช้ยา ขั้นตอนที่ 2 ล้างมือทำความสะอาดให้เรียบร้อย ขั้นตอนที่ 3 แกะห่อยาออก แล้วจุ่มเม็ดยาในน้ำสะอาด เพียง 1-2 วินาที พอให้ยาชื้น
สำหรับขั้นตอนที่ 4 นะคะ นอนหงายหรือเอนตัวไปข้างหลัง ชันหัวเข่าขึ้น และแยกขาออก ขั้นตอนที่ 5 สอดยาเข้าช่องคลอด โดยให้ด้านที่มนหรือเรียวกว่าเข้าไปก่อน ใช้นิ้วช่วยดันเข้าไปให้ลึกที่สุด หรือเท่าที่จะทำได้ สำหรับขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ให้นอนในท่าเดิมสักครู่ไม่ต่ำกว่า 15 นาทีค่ะ
คำแนะนำเพิ่มเติม ควรเหน็บยาติดต่อกันทุกวันจนครบ ตามคำแนะนำของแพทย์หรือเภสัชกร หลังจากสอดยาเหน็บแล้วควรนอนท่าเดิมนิ่งๆ จนกว่ายาจะละลายจนหมด ซึ่งแนะนำให้เหน็บยาก่อนนอน อาจใช้กระดาษชำระรองที่กางเกงในไว้ เพื่อรองรับส่วนของยาที่จะละลายออกมา
หากใครมีข้อสงสัยด้านยา สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ LINE แอดร้านยารักสุขภาพ หรือ Facebook Fanpage ร้านยารักสุขภาพ Pharma Healthy Duck และอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ